สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ป้าต๋อยจะแกงส้มเนาะวันนี้ โอ้โห กระดูก ป้าต๋อยได้ปลาสากมา ปลาสาก กะว่าจะแกงส้มหน่อไม้ดอง ชอบหั่นเป็นแว่นวันนี้ซะด้วยป้าต๋อย ที่จริงป้าต๋อยไม่ใช่ชอบกินเท่าไหร่หรอกนะเนื้อ ป้าต๋อยชอบกินหัวปลาแกงส้มอ่ะ อันนี้พี่เขาซื้อมาให้ เขาซื้อมาให้ตัวหนึ่งเลย หัวมันก็หั่นยาก ป้าต๋อยก็จะหั่นเนื้อก่อน แกงไม่เยอะ แกงส้มหน่อไม้ดองตามเคย ของชอบป้าต๋อย นี่จ้าเพื่อนๆ ป้าต๋อยหั่นเสร็จแล้วปลา ปลาสากหัวมันหั่นด้วย <laughs> ป้าต๋อยชอบใส่หัว มีเนื้อปลาสาก อ่านางอีกหน่อไม้ดองของโปรด เครื่องแกง ผสมกะปิเรียบร้อย แล้วก็ป้าต๋อยแกงกับมะนาวเนาะ บ้านป้าต๋อยมีมะนาว มีส้มเคยขาว ป้าต๋อยก็ใส่กับนั่นแหละ ป้าต๋อยไม่ได้ใช้มะขามเปียก จะเอาอะไรก็ได้ที่มันใส่แล้วเปรี้ยวอ่ะ ให้มันออกเปรี้ยวมันก็เออใช้ได้ทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมะขามเปียกอย่างเดียว เราปรุงรสให้อร่อยมันก็อร่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ อืมเนี่ยเครื่องปรุงแกงส้มหน่อไม้ดองของป้าต๋อยจ้า เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะ ละลายเครื่องแกงตั้งไฟเลยจ้า เครื่องแกงตั้งไฟเลย เครื่องแกงตั้งไฟแล้วก็รอเขาเดือดเนาะ เครื่องแกงนี่ป้าต๋อยตำเอง ผสมกับเครื่องแกงซื้อหน่อยนึง ป้าต๋อยชอบตำเองอยู่ ป้าต๋อยเอาหน่อไม้ใส่เลย ป้าต๋อยแกงส้มชอบใส่หน่อไม้ ชอบใส่หน่อไม้ไปก่อน หน่อไม้จะเยอะสักหน่อย ป้าต๋อยชอบกินหน่อไม้ดอง ทีนี้ก็รอให้เดือด รอให้เดือดจะได้ใส่ปลา เดือดแล้ว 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 ใส่ปลาเลย แต่ไม่ได้ใส่หมดทั้งตัวนะเนี่ยปลา ใส่ไม่กี่ชิ้น เติมเกลือไปนิด ชูรส วันนี้ป้าต๋อยจะใส่ชูรสเยอะสักหน่อย เอาพอปลาสุกค่อยใส่ส้ม ใส่น้ำตาลนิดๆ แกงส้มป้าต๋อยจะให้ออกหวานๆนิดๆ แต่หน่อไม้ดองแม่ พี่เขาซื้อมาให้ด้วยหน่อไม้ดอง ที่จริงหน่อไม้ดองของป้าต๋อยก็มี พี่เขาไม่รู้ไงเขาซื้อมาจากที่ร้านดู หั่นชิ้นหนาก็หนา ถ้าจะไม่อร่อยก็เพราะหน่อไม้ดองนี่แหละ ใส่น้ำตาลทราย ป้าต๋อยบ้านป้าต๋อยใช้น้ำตาลทราย ก็ใส่ส้มมะนาว ป้าต๋อยชอบกินส้มมะนาวหรือไม่ก็ส้มเคยขาว บ้านป้าต๋อยไม่ไม่ต้องซื้อส้ม มันมีต้นอยู่ส้มเคยขาว กินได้ทั้งปี โอเคอร่อยแล้ว เราทำเองนี่นะ ใส่เกลืออีกนิดไม่จืด เราทำเองเราก็ต้องว่าอร่อยใช่ไหมเพื่อนๆ ร้อย แกงส้ม แกงส้มแกงส้มหน่อไม้ดองแกงส้มหม้อน้อยของป้าต๋อย โอเคก็เสร็จ กินข้าวกันนะจ้าเพื่อนๆมาจ้า โอเคจ้าทุกคนป้าต๋อยแกงเสร็จแล้ว แกงส้ม หน่อไม้ดองกับปลาสากแล้วก็ป้าต๋อยก็ทอดปลาเค็ม โอเคทุกคนมากินข้าวกับป้าต๋อยนะจ้า